ยายเฒ่าเป็นทรัพยากรบนโลกที่ใช้ชีวิตเหมือนกับสายน้ำเกิดมาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของลูกหลานให้เติบใหญ่เพื่อสืบสายพันธุ์ต่อไป ก๊อปอนนท์หลานชายผู้ยอมลาออกจากงานกลับคืนสู่บ้านเกิดและให้สัญญากับตัวเองว่าจะทำนาปลูกข้าวเลี้ยงดูคุณยายเพื่อตอบแทนคุณ หลายๆคนคงมีข้อสงสัยและตั้งคำถามว่ากลับมาอยู่บ้านเพราะเหตุใดถูกเลิกจ้างถูกไล่ออกหรือไม่มีใครจ้างงาน นับเป็นช่วงเวลาที่ดีนับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ตั้งแต่เขาได้กลับคืนสู่บ้านเกิด ยายเฒ่าป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายยายเฒ่าร้องไห้ไม่รู้คำตอบจากคุณหมอ ทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ข้างกายมันไม่สำคัญสำคัญที่ใครจะอยู่ข้างฉันดูแลกันจนวันตายสองนิ้วที่ชูบอกว่าฉันยังสู้ไหว
สวัสดีครับผมก๊อฟนะฮะวันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ครับผมวันนี้อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นมาตามอาการยายครับนะครับ หลังจากให้คีโมมา 15 วัน หวังว่าเซลล์จะฟื้นตัวนะครับ หลังจากคีโมหมดฤทธิ์ แต่ การทำนั้นก็คือเจาะ นะครับเส้นเลือดดำเพื่อให้สารเคมี เพราะว่าปอด ลำไส้ นะครับไตไม่สามารถดูดซึมยาได้ก็เลยต้องให้สารเคมีทางหลอดเลือดดำและน้ำท่วมปอดครับตอนนี้ ใจยายผมจะขาดครับ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงซึ่งเป็นคืนที่โศกเศร้าที่สุดของชายหนุ่ม เขาไม่ลังเลที่จะกลับคืนไปเพื่ออ้อนวอนขอคุณหมอให้ช่วยคุณยายไว้อีกครั้ง โดยสภาพปัจจุบันของคุณยายและการวินิจฉัยของคุณหมออาจจะคลาดเคลื่อนกันได้
ไม่รู้ที่สุดจริงๆ เปลี่ยนใจให้เขาทำเต็มที่เหมือนที่เราส่ง ใบจากชุมแพนั่นเองความหวังนะครับ
ข้าวเหลืองพร้อมที่จะเกี่ยวคุณยายรออีกนิดเดียวคงไม่ไหว คำขอของชายหนุ่มได้สำเร็จผลต่อลมหายใจให้คุณยายได้กลับบ้านอีกครั้ง ทรัพยากรบนโลกใบนี้ที่ถูกใช้ไปหมดสิ้นแล้วไม่สามารถเรียกคืนกลับคืนมาได้ นั่นก็เปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์เช่นกัน เราควรดูแลกันไม่ใช่แค่แก่งแย่งสมบัติฌาปนกิจแค่หลักพัน อย่าได้ริอาจทอดทิ้งพ่อแม่ผู้มีพระคุณ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญเราควรดูแลและเข้าใจโรคภัยที่เป็นอยู่ คงไม่มีปาฏิหาริย์ใดในโลกใบนี้หากคุณไม่คิดที่จะหันหลังกลับเพื่อไปอ้อนวอนขอให้คุณหมอต่อลมหายใจ และสัญญาว่า จะดูแลเขาให้ดี จนวันตาย
สู้สู้
ขอขอบคุณสำหรับทีมแพทย์ทุกๆท่านครับ